สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องใกล้ตัวสุดๆ กันดีกว่า เรื่องสมาร์ทโฟนนี่แหละครับ ที่มันเปลี่ยนชีวิตเราไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากที่เคยเป็นแค่โทรศัพท์ ตอนนี้มันกลายเป็นทั้งออฟฟิศทั้งห้องเรียนในเครื่องเดียวไปแล้ว
เคยลองหยุดคิดกันดูไหมครับว่าไอ้มือถือในมือเราเนี่ย มันเป็นแค่อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งจริงๆหรอ หรือว่าตอนเนี้ยมันกลายเป็นทั้งออฟฟิศ เป็นทั้งห้องเรียน แถมยังเป็นธนาคารส่วนตัวของเราไปแล้ว คำถามนี้นะครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เลย
เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คือในยุคนี้เนี่ย เวลาเราพูดถึงเรื่อง wellness หรือความอยู่ดีมีสุขเนี่ยนะคะ มันไม่ได้มีแค่เรื่องของร่างกายหรืออารมณ์อย่างเดียวแล้วนะครับ มันมีมิติใหม่ที่สำคัญมากๆ มากๆ เพิ่มเข้ามา นั่นก็คือมิติดิจิทัลนี่เอง
คือถ้าพูดถึง wellness แบบครบๆ เนี่ยนะ ปกติเราจะนึกถึงความสมดุล 3 อย่างใช่ไหมครับ สุขภาพกาย สติปัญญา แล้วก็อารมณ์ แต่ในโลกยุคนี้เนี่ย ทั้ง 3 อย่างที่ว่ามา มันดันไปผูกกับชีวิตดิจิทัลของเราแบบ โอ้โห แยกกันไม่ออกเลยล่ะครับ
คือต้องยอมรับเลยว่าในโลกสมัยใหม่เนี่ย เส้นแบ่งอะไรต่างๆ มันจางไปหมดแล้ว พวกอุปกรณ์ดิจิตอลโดยเฉพาะสมาร์ทโฟนนี่แหละ กลายเป็นเครื่องมือที่โคตรจำเป็นเลยนะ ที่เราใช้จัดการทุกอย่างในชีวิต ตั้งแต่เรื่องสุขภาพกายไปจนถึงสุขภาพใจเลย
และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย การเดินทางของสมาร์ทโฟน จากที่เคยเป็นแค่อุปกรณ์สื่อสารธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะ ตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนศูนย์บัญชาการชีวิตที่แบบขาดไม่ได้ไปแล้วจริงๆ
ลองนึกภาพตามดูสิครับ มันเป็นทั้งธนาคารส่วนตัว ที่เราโอนเงิน จ่ายเงินได้ทุกที่ทุกเวลา เป็นออฟฟิศเคลื่อนที่ เป็นห้องเรียนออนไลน์ เป็นที่ที่เราคุยกับเพื่อนๆ แล้วก็ยังเป็นศูนย์รวมความบันเทิงแบบครบวงจรอีก โอ้โห ทำได้ทุกอย่างจริงๆ
แล้วเพื่อให้เห็นภาพชัดๆ กันไปเลยนะคะว่าผลกระทบของมันเป็นยังไง วันนี้เราจะไปดูชีวิตของคน2 เจเนอเรชันกัน คนแรกเป็นฟรีแลนซ์มืออาชีพรุ่นใหม่ ส่วนอีกคนเป็นนักเรียน ม.ต้น มาดูกันว่าชีวิตเขาเป็นยังไง
มาเริ่มกันที่คนแรกเลยครับ นี่คือคุณโฟกเป็นศิลปินฟรีแลนซ์รุ่นใหม่ ที่บอกได้คำเดียวเลยว่า ธุรกิจทั้งหมดของเขาเนี่ยรันอยู่บนมือถือแค่เครื่องเดียวจริงๆ
แล้วที่เด็ดไปกว่านั้นนะคะ คือคำพูดของคุณโฟกเองเลย เขาบอกว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงิน หรือว่าการตัดต่อวิดีโอ การตัดต่อรูปภาพ จะอยู่ในโทรศัพท์สามารถทำได้หมดเลย ฟังแล้วก็คือชัดเลยใช่ไหมครับว่าเขาพึ่งพามือถือมากขนาดไหน
ทีนี้ลองมาส่องดูแอปที่คุณโฟกใช้ทำงานกันบ้าง คือมันสุดยอดมากนะ งานตัดต่อวิดีโอเหรอ ก็ใช้ CapCut Adobe Premiere Pro แต่งรูปออกแบบก็มี Adobe Lightroom PicsArt Canva คุยงานกับลูกค้าก็ผ่าน Facebook Instagram Line ไป แล้วที่สำคัญเลยคือส่งไฟล์งานใหญ่ๆ ก็ใช้ Google Photos กับ Google Drive นี่มันคือสตูดิโอโปรดักชันเคลื่อนที่ของจริงเลยนะเนี่ย แต่ว่านะ สิ่งที่เรียกว่าเป็น game changer ของจริงเลยเนี่ย มันไม่ใช่แค่การทำงานคนเดียวได้เก่งๆ นะครับ แต่มันคือพลังของการทำงานร่วมกับคนอื่น แบบ real time ผ่านเครื่องมืออย่างพวก Google Suite นี่แหละ
แล้วนี่คือภาพที่แบบทรงพลังมากๆ ลองนึกภาพตามนะคะ คนหนึ่งอยู่ขอนแก่น อีกคนอยู่อเมริกา อีกคนอยู่จีน แต่ทุกคนสามารถเข้ามาแก้เอกสารไฟล์เดียวกัน ได้พร้อมๆ กันเลย โอ้โห นี่มันคือการทำลายกำแพงเรื่องระยะทางโดยสิ้นเชิงเลยนะ
และไอ้ที่ทำให้เรื่องแบบนี้มันเป็นไปได้ง่ายๆสำหรับฟรีแลนซ์อย่างคุณโฟกเนี่ยนะส่วนหนึ่งก็เพราะพื้นที่เก็บข้อมูลฟรี 15 กิกที่ Google เขาให้มานี่แหละ คือมันเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะ ที่ทำให้การทำงานรูปแบบใหม่ๆ แบบนี้มันเกิดขึ้นได้จริง
เอาละครับ พักเรื่องของฟรีแลนซ์ไว้ก่อน ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนมุมมอง ไปดูกันที่คนรุ่นใหม่จริง ๆ บ้าง ไปดูเรื่องราวของน้องบาสกัน เป็นนักเรียนม.ต้น กับชีวิตดิจิทัลและการเรียนออนไลน์ของเขา มาดูกันว่ามันเป็นยังไง
จากชาร์ตนี่จะเห็นภาพชัดเลยนะคะว่าใน 1 วันเนี่ยน้องบาสใช้มือถือทำอะไรบ้าง 35%ใช้ไปกับการเรียน อีก 25 เป็นโซเชียลมีเดีย 20%เล่นเกม แล้วก็อีก 20 คือดูอะไรบันเทิงๆ จะเห็นเลยว่าชีวิตมันผสมปนเปกันหมด ทั้งเรื่องเรียน เรื่องเพื่อน แล้วก็เรื่องเล่น
ชีวิตในโรงเรียนของน้องบาสนี่ คือเปลี่ยนไปแบบคนละเรื่องเลยครับ จากที่เมื่อก่อนเจอเพื่อนได้ตลอดเวลา อยากถามอะไรครูก็ยกมือถามได้เลย พอมาเรียนออนไลน์ปุ๊บ กลายเป็นว่าต้องนั่งเรียนคนเดียว จะถามอะไรก็ยากไปหมด แต่มันมีเรื่องน่าสนใจอย่างหนึ่งนะ คือความกดดันเรื่องสอบ มันกลับน้อยลงจนแทบไม่มีเลย พอเราฟังเรื่องราวของทั้งสองคนแล้ว เราจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นเลยใช่ไหมครับ ว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันก็เหมือนดาบสองคมจริง ๆ นั่นแหละ คือมันมีทั้งข้อดีประโยชน์แบบมหาศาลเลย แต่ในขณะเดียวกัน มันก็มีความท้าทายที่ชัดเจนมากๆเหมือนกัน
ลองมาดูความท้าทายที่น้องบาสต้องเจอแบบชัดๆกัน อย่างแรกเลยปัญหาคลาสสิกสุดๆ ความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล คือต้องมีอินเทอร์เน็ตที่เสถียร ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีใช่ไหมครับ ตามมาด้วยความรู้สึกเหงา โดดเดี่ยว เพราะไม่ได้เจอหน้าเพื่อน ไม่ได้คุยกับครู แล้วก็มีอาการ burnout คือมันเหนื่อยล้า มันเบื่อที่ต้องจ้องจอนานๆ และที่สำคัญสุดๆ เลยนะ พอเรียนแล้วไม่เข้าใจ ติดปัญหาตรงไหนขึ้นมา มันหาคนถามทันทีไม่ได้เหมือนตอนอยู่ในห้องเรียน
สไลด์นี้เหมือนเป็นการชั่งน้ำหนักให้เราเห็นภาพเลยครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ยคือข้อดี การเข้าถึงข้อมูลที่แบบเมื่อก่อนทำไม่ได้ การทำงานร่วมกับคนได้ทั่วโลกแบบที่คุณโฟลกทำ ความสะดวกสบาย การเรียนที่ยืดหยุ่น แต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือความท้าทาย ความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล ความเหงา ความเหนื่อยล้าทางจิตใจ และการขาดคนคอย support แบบใกล้ชิดอย่างที่น้องบาสเจอ ดังนั้น ข้อสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือสมาร์ทโฟนเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ไม่ว่าจะใช้ทำงานหรือเรียนหนังสือ แต่ประสิทธิภาพของมันจะดีแค่ไหน มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเครื่องอย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับระบบนิเวศทั้งหมดที่คอยสนับสนุนมันอยู่ โดยสิ้นเชิงเลยครับ
ใช่ครับ เทคโนโลยีมันเชื่อมเราเข้าไว้ด้วยกันได้แบบทันทีทันใด แต่เคยคิดไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันหนึ่งการเชื่อมต่อที่ว่าเนี่ยมันขาดลง นี่แหละครับคือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อ